สวัสดีครับ คนไทยเล่นพิคเคิลบอล เมื่อไม่นานมานี้มีครอบครัวของรุ่นน้องท่านหนึ่ง ได้มาเยี่ยมเยียน ก็เลยชักชวนกันมาเล่นพิคเคิลบอล และได้ขออนุญาตนำเอาคลิปมาลงให้ทุกคนได้ดูกัน เพื่อให้ทุกคนได้เห็นว่าพิคเคิลบอลเป็นกีฬาที่ไม่ได้ยากอย่างที่บางคนคิด ครอบครัวนี้ไม่เคยเล่นพิคเคิลบอลมาก่อน นี่เป็นการเล่นครั้งแรก ลองติดตามชมคลิปกันดูนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันผมจะขออธิบายคร่าวๆ หัวข้อสำคัญสำคัญสัก สองสาม หัวข้อที่จะเป็นพื้นฐานต่อไปนะครับ หัวข้อแรกนั่นได้แก่ Non-volley zone หรือที่เรียกอย่างไม่เป็นทางการว่า kitchen ถ้าเรามองไปที่สนามพิคเคิลบอล ตรงกลางของสนามจะมีเน็ตอยู่ บริเวณที่นับจากเน็ตออกมาประมาณ เจ็ด ฟุต จะเห็นเป็นสีฟ้า ตรงนั้นเป็นพื้นที่ที่บางคนบอกว่าเป็นพื้นที่หวงห้าม ซึ่งความเป็นจริงแล้วไม่ใช่นะครับ Non-volley zone หรือ kitchen ไม่ใช่เป็นที่หวงห้าม เราสามารถเข้าออกได้ตลอดเวลา แต่เมื่อไรก็ตามที่เราก้าวเข้าไปในพื้นที่นั้น เราจะไม่สามารถตีลูกกลางอากาศได้ เพราะจะเป็นการทำผิดกติกา เมื่อไรก็ตามที่เราอยู่ใน kitchen เมื่อไรก็ตามที่เราเหยียบเส้น kitchen เราสามารถตีได้แต่ลูกที่กระเด้งพื้นใน kitchen เท่านั้น การเสิร์ฟในกีฬาพิคเคิลบอล เราจะต้องยืนอยู่นอกเส้นหลัง และต้องเสิร์ฟทะแยงมุม โดยที่ให้ลูกลอยข้ามเน็ต และผ่านพื้นที่ Non-volley zone ไปตกลงในพื้นที่สี่เหลี่ยมที่มีสีเข้ม ข้อสำคัญควรรู้ข้อที่สอง ได้แก่ Two bounce rule หรือกฎของการกระเด้งพื้นสองครั้ง นั่นหมายความว่าเมื่อผู้เสิร์ฟเสิร์ฟออกไป ผู้รับจะต้องรอให้ลูกตกกระเด้งพื้นก่อน จึงจะสามารถรับได้ และเมื่อผู้รับรับบอลกลับข้ามมายังฝั่งผู้เสิร์ฟ ฝั่งผู้เสิร์ฟก็จะต้องรอให้บอลกระเด้งพื้นอีกครั้งหนึ่ง ถึงจะรับได้ หลังจากนั้นจะตีลูกกลางอากาศหรือกระเด้งพื้นก็ได้ หัวข้อสำคัญควรรู้ข้อที่สาม นั่นก็ได้แก่การนับคะแนนในกีฬาพิคเคิลบอล ผู้เสิร์ฟจะต้อง ออกเสียงนับคะแนนให้ทุกคนได้ยินก่อนที่จะเสิร์ฟ ในการเล่นเดี่ยว จะมีสองตัวเลข ตัวเลขแรกเป็นคะแนนของเรา ตัวเลขที่สองเป็นคะแนนของคู่ต่อสู้ เช่น สอง หนึ่ง ในการเล่นคู่จะมีตัวเลข สามตัว ตัวเลขแรกคือคะแนนของตัวเรา ตัวเลขที่สองคะแนนของคู่ต่อสู้ และตัวเลขที่สามเป็นตำแหน่งของผู้เสิร์ฟ ซึ่งจะมีผู้เสิร์ฟคนที่หนึ่งและผู้เสิร์ฟคนที่สองสลับกัน ตัวอย่างเช่น สอง หนึ่ง หนึ่ง หมายความว่าคะแนนของเราสองคะแนน คะแนนคู่ต่อสู้หนึ่งคะแนน และผู้เสิร์ฟเป็นผู้เสิร์ฟคนแรก ในการเสิร์ฟครั้งแรกของเกม ฝั่งที่เสิร์ฟจะมีสิทธิ์เสิร์ฟได้เพียงแค่คนเดียว คะแนนจึงจะเริ่มต้นที่ ศูนย์ ศูนย์ สอง เสมอ ตำแหน่งการยืนในการเสิร์ฟ ฝั่งที่เป็นฝั่งเสิร์ฟจะยืนที่เส้นหลังทั้งคู่ ฝั่งที่เป็นฝ่ายรับ ผู้รับจะยืนที่เส้นหลัง อีกคนหนึ่งจะยืนที่ kitchen ฝั่งเด็กๆเป็นฝ่ายเสิร์ฟก่อน เริ่มต้นคะแนนที่ ศูนย์ ศูนย์ สอง ลูกนี้ถือว่าลง ถ้าลงเส้นก็ถือว่าลงนะครับ ทั้งฝั่งเด็กๆได้คะแนนหนึ่งคะแนนและต้องสลับข้างไปเสิร์ฟอีกฝั่งหนึ่ง คุณแม่เป็นคนลงมารับ คุณพ่อขึ้นไปข้างหน้า Serve and stay หมายความว่าเมื่อเสิร์ฟให้ยืนรอลูกที่จะโต้กลับไป ส่วนผู้รับ return แล้วให้รีบวิ่งขึ้นไปที่ kitchen ลูกนี้เสียคะแนนครับ ฝ่ายเด็กๆเป็นฝั่งที่ได้คะแนน คลิปที่จะเอามาแทรกต่อไปนี้เป็นตัวอย่างของการยืนที่ผิดตำแหน่งนะครับ ฝ่ายเสิร์ฟควรจะต้องไปยืนที่เส้นหลังทั้งคู่ ที่ลูกศรชี้นั่นคือผมเองที่ยืนผิดตำแหน่ง กระเด้งข้างที่หนึ่งควรจะต้องกระเด้งข้างที่สอง แต่รับเลยผิดกติกาครับ มาดูกันต่อครับ ตอนนี้ฝั่งเด็กๆนำไปเป็น สองศูนย์ ตีไม่ผ่านต้องเปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟเรียกว่า side out มาให้ฝั่งคุณพ่อคุณแม่เสิร์ฟ คนที่อยู่ทางขวาจะเป็นคนที่เสิร์ฟก่อนเสมอ คะแนนเปลี่ยนเป็น ศูนย์ สอง ลูกนี้ ฝั่งคุณพ่อคุณแม่ได้แต้ม คะแนนเปลี่ยนเป็น หนึ่งสอง ผู้เสิร์ฟคนแรกคนที่หนึ่ง อันนี้เสิร์ฟลงใน kitchen ต้องเปลี่ยนเสิร์ฟไปเป็นผู้เสิร์ฟคนที่สอง คะแนนเป็น หนึ่ง สอง สอง คุณแม่เสิร์ฟออก side out เปลี่ยนเสิร์ฟไปยังฝั่งลูกๆ คนทางขวาจะเป็นคนที่เสิร์ฟก่อนเสมอนะครับ สอง หนึ่ง หนึ่ง เสิร์ฟผิดคอร์ต ผู้เสิร์ฟคนที่สองเป็นคนทางซ้าย สอง หนึ่ง สอง เสิร์ฟดีครับ รับพลาด เมื่อฝั่งนู้นพลาดก็ต้องเปลี่ยนเสิร์ฟมาให้ฝั่งคุณพ่อคุณแม่เสิร์ฟ คนทางขวาเสิร์ฟก่อนเช่นเคย จากที่คะแนนเป็น สอง หนึ่ง ก็จะกลายเป็น หนึ่ง สอง หนึ่ง ลูกนี้เล่นกันได้นานหน่อยครับ ลูกนี้ออก ทางฝั่งคุณพ่อคุณแม่จะเป็นฝั่งเสิร์ฟต่อสลับข้างเปลี่ยนข้างมาเสิร์ฟฝั่งซ้ายบ้าง สอง สอง หนึ่ง คุณพ่อตบลงไป คุณแม่เป็นฝ่ายเสิร์ฟ สาม สอง หนึ่ง ลูกนี้ มีข้อสังเกตอยู่นิดนึงนะครับ จะสังเกตว่า คุณแม่วิ่งเข้าไป ลูกตกใน kitchen วิ่งเข้าไปและเหยียบใน kitchen ถือว่าถูกต้องตามกติกาไม่ผิดนะครับ อันนี้ให้ดูตัวอย่างของการ dink คำว่า dink ก็คือการ ตีโต้กันไปมาหน้าเน็ต ทั้งลูกกระเด้งพื้นและลูกลอยกลางอากาศที่เรียกว่าวอลเล่ การ dink เมื่อลูกตกใน kitchen เราสามารถที่จะก้าวเข้าไป รับลูกได้ นี่คือให้เห็นถึงตัวอย่างของการ dink และการเข้าเล่นใน kitchen นะครับ อันนี้เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่จะให้ดูว่า กรณี รับลูก ตกใน kitchen อันนี้ไม่มีปัญหา แต่ลูกนี้ ยืนรับใน kitchen ถือว่าผิดกติกา ถ้าเป็นการเล่นเทนนิส ถือว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้อง ลูกนี้เป็นอีกตัวอย่างหนึ่ง การยืนเล่นหน้า kitchen สังเกตจังหวะนี้นะครับ มีการรับลูกและแรงโน้มถ่วงแรงเหวี่ยงอะไรก็ตามนำพาให้เราถลำเข้าไปใน kitchen อันนี้ถือว่าผิดกติกา นี่คือตัวอย่างที่เอามาให้ดู ต่อไปนะครับ คุณแม่เสิร์ฟ สี่ สอง หนึ่ง น่าจะเสิร์ฟออก เปลี่ยนเป็นผู้เสิร์ฟคนที่สอง เอาไม่ออกครับ เสิร์ฟลง เป็น ห้า สอง หนึ่ง คราวนี้เสิร์ฟผิดคอร์ต ต้องเปลี่ยนเสิร์ฟมาให้คุณพ่อเสิร์ฟเป็น ห้า สอง สอง คุณพ่อก็เสิร์ฟผิดคอร์ตเช่นเดียวกันครับ ต้องเสิร์ฟทะแยงมุมไปลงคอร์ตทางขวา คุณพ่อเสิร์ฟมาลงคอร์ตซ้าย เปลี่ยนเสิร์ฟ side out เป็นคุณลูกเสื้อแดงเสิร์ฟ คะแนนเป็น สอง ห้า หนึ่ง ลูกนี้รับไม่ข้ามครับ ติดเน็ต คะแนนคุณลูกขึ้นไปเป็นจาก สอง ห้า เป็น สาม ห้า ผู้เสิร์ฟยังคนแรกอยู่ สาม ห้า หนึ่ง เสิร์ฟมาสวย คุณพ่อตีกลับไป คุณลูกโต้กลับมา คุณแม่ตีออกไปซะ ฝั่งคุณลูกเสื้อแดงยังได้เสิร์ฟต่อ คะแนนเพิ่มขึ้นไปเป็น สี่ ห้า หนึ่ง เสิร์ฟไม่ผ่าน เอาไม่ ไม่ลงพื้นที่นะครับ เสิร์ฟลงไปใน kitchen และผิดคอร์ตด้วย และเปลี่ยนเสิร์ฟเป็นคนเสิร์ฟคนที่สอง สี่ ห้า สอง ติดเน็ตครับ ทำให้ต้องเปลี่ยนเสิร์ฟมาเป็นฝั่งคุณพ่อคุณแม่เสิร์ฟ คุณแม่อยู่ทางขวา คุณแม่เป็นคนเสิร์ฟก่อน คะแนนเป็น ห้า สี่ หนึ่ง เสิร์ฟออก เป็น ห้า สี่ สอง คุณพ่อเป็นคนเสิร์ฟ น่าจะเสิร์ฟลงไปใน kitchen นะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟไปฝั่งคุณลูก คะแนนเป็น สี่ ห้า หนึ่ง เสิร์ฟมาก็ยังลงมาใน kitchen เพิ่งเล่นกันวันแรกก็อาจจะผิดพลาดบ้างเป็นธรรมดา เพราะว่ายังไม่เคยฝึกเสิร์ฟกันมาเลย เปลี่ยนเสิร์ฟเป็นคนที่สอง สี่ห้าสอง เสิร์ฟข้ามมาสวยครับ คุณพ่อตีลง คุณลูกรับไม่ได้ เปลี่ยนเสิร์ฟมาฝั่งคุณพ่อคุณแม่บ้าง เช่นเคยครับ คุณแม่อยู่ทางฝั่งขวา คน คนที่อยู่ทางฝั่งขวาจะเป็นคนเริ่มเสิร์ฟ เริ่มเสิร์ฟเป็นคนแรกเสมอ ตำแหน่งการเสิร์ฟหนึ่งและสองจะไม่ตายตัว จะเปลี่ยนไปตามตำแหน่งการยืน ตอนนี้คะแนน ห้า สี่ หนึ่ง ลูกนี้ตีออกหลังไป ฝั่งคุณพ่อคุณแม่ได้คะแนนเพิ่มเป็น หก สี่ หนึ่ง ตีติดเน็ต กลายเป็น เจ็ด สี่ หนึ่ง การเล่นพิคเคิลบอลจะเล่นเกมละ สิบเอ็ด คะแนนนะครับ ถ้าคะแนนเสมอกันที่ สิบ สิบ จะต้องเล่นจนกว่าจะมีใครชนะห่างไปสองแต้ม คุณแม่เสิร์ฟผิดคอร์ต เปลี่ยนเสิร์ฟมาเป็นคุณพ่อ ผู้เสิร์ฟคนที่สอง จาก เจ็ด สี่ หนึ่ง ก็เป็น เจ็ด สี่ สอง สังเกตอะไรดีๆ ที่เท้าซ้าย คุณพ่อเหยียบเส้น จริงๆแล้วเป็นการผิดกติกานะครับ แต่ว่าบังเอิญไม่มีใครเห็น ผมก็ไม่เห็นตอนที่ตัดต่อวิดีโอ คะแนนเป็น แปด สี่ ผู้เสิร์ฟคนที่สอง ลูกนี้ลงสวยงามมาก สังเกตเด็กๆเอาไม้มาชนกันนะ นั่นเป็นการแสดงความดีใจ การแสดงการให้กำลังใจ เหมือนเราจับมือ เหมือนเราการชนแขน ชนกำปั้นกัน ลูกนี้ลงสวยงามมาก คุณลูกได้คะแนนเป็น ห้า แปด หนึ่ง คุณลูกมีสิทธิ์เสิร์ฟเป็นคนที่สอง ห้า แปด สอง ตีออกไป เปลี่ยนเสิร์ฟมาเป็นฝั่งคุณพ่อคุณแม่บ้าง คะแนนเป็น แปดห้าหนึ่ง สังเกตตรงนี้ดีๆนะครับ คุณแม่เสิร์ฟไปกระเด้งครั้งที่หนึ่ง แต่ไม่ได้กระเด้งครั้งที่สอง คุณพ่อรับก่อน อันนี้ผิดกติกา เด็กๆเขาจำกติกาได้ครับ ก็เลยต้องให้คุณพ่อมาเป็นคนเสิร์ฟต่อ แปดห้าสอง ที่ออกไปเป็น เก้าห้าสอง คุณแม่รับพลาดทำให้ จากฝั่งนี้ได้เสิร์ฟเป็นฝั่งคุณลูกได้เสิร์ฟแทน คะแนนเปลี่ยนเป็น ห้าเก้าหนึ่ง คุณพ่อรับติดเน็ต คุณลูกได้คะแนนเพิ่มมาอีกหนึ่งคะแนนจากห้าเป็นหก หกเก้าหนึ่งคุณลูกเสิร์ฟออกไปซะ ทำให้เปลี่ยนเสิร์ฟจากผู้เสิร์ฟคนที่หนึ่งเป็นผู้เสิร์ฟคนที่สอง หกเก้าสองรับพลาด เปลี่ยนเสิร์ฟ เปลี่ยนฝั่งเสิร์ฟมาเป็นฝั่งคุณพ่อคุณแม่บ้าง คุณพ่ออยู่ทางขวาเสิร์ฟก่อน เก้าหกหนึ่ง เหมือนจะเสิร์ฟผิดคอร์ตนะครับ คุณแม่เป็นฝ่ายเสิร์ฟต่อ เก้าหกสอง คุณแม่ก็เสิร์ฟออกไปเช่นกัน เปลี่ยนเสิร์ฟ side out เป็น หกเก้าหนึ่ง เสิร์ฟลง kitchen เปลี่ยนคนเสิร์ฟเป็นคนเสิร์ฟคนที่สอง หกเก้าสองออกอีกเช่นเคย เปลี่ยนเสิร์ฟมาเป็น เก้าหกหนึ่ง รับพลาด เป็นสิบ หก หนึ่ง คุณพ่อเสิร์ฟ ลูกนี้ออกไปนะครับ ก็เลยจบเกมที่ สิบเอ็ด หก มารยาทของการเล่นพิคเคิลบอลตอนจบเกม เราจะเดินไปที่เน็ตแล้วก็ใช้ไม้ แท็บเบาๆ นี่คือโฉมหน้าของ นักกีฬาทั้งสี่คน ครับและนั่นเป็นการเล่นพิคเคิลบอลของมือใหม่นำมาให้มือใหม่ได้ดูเพื่อจะได้นำไปฝึกกัน แล้วเล่นพิคเคิลบอลกันนะครับ สวัสดีครับ